เว้าดัง
มาครับพี่น้องมื้อนี้ ขวดโคกขวดโคก เอาจังไดวะเนี่ยครับ โอ้ยโคกกับ ง่ายๆครับเออ
อ่าบอกว่า
โคกใหญ่ครับมื้อนี้ ปัว อืม อืม อืม
เดี๋ยวฟัน
อืม เสียวฟันลูกชายวะ น้องอาตีน้องอาตีป้าเสียบครับน้องอาตีป้าเสียบไงว่าอยู่สองผมแล้วน้องอาตีป้าเสียบ ผมซื้อโต๊ะแล้ว แดดมันส่องเออแดดมันส่องหน่อยวะ เออนั่นแหละพ่อละเออนั่น นะครับ
หมูยอ
ตำตำ ตำนี่ตำ เดือดงาน ใส่เลย เหนียวแห้ง
มัก
ขอคำใหญ่ๆจะคำนั้น
อืมครับ
กุ้งครับกุ้ง กุ้งสด อืม วันถึกเนี่ยบางอย่าง ใส่บักพริกยี่สิบบาทใส่ไว้เลยพี่น้องเอ้ยเกือบตายวันเผ็ดกับเผ็ด <laughs>
อ่าเป็ด
สุดยอดครับ แซ่บขนาด อืม อืม อืม
อืม
ผักในตู้เย็นเบิด <laughs> นี่สำเนียงครับ อืม
ได้
ยังยันบ่ได้ เฮ็ดคลิปอยู่มื้อนี้ เฮ็ดงานโอ้สวยสิแล้ว มา เป็นไงครับ โอ้โคตรแซ่บ